สวัสดีค่ะ เราเจอกันในรอบบ่ายอีกหนึ่งครั้งนะคะ นั่นก็คือวันนี้ค่ะเราจะมาเรียนเรื่องโจทย์ปัญหา ซึ่งจะเป็นการแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวรอบรูป นั่นก็หมายความว่าเราจะต้องเอาความรู้ของช่วงเช้าที่นักเรียนศึกษาคลิปการสอนของครูไปในภาคเช้านะคะ มาใช้ในการแก้โจทย์ปัญหา ซึ่งการหาความยาวรอบรูปหาได้โดยนำความยาวด้านทั้ง3มาบวกกันนั่นเอง โอเคนะคะ ทีนี้เราจะมาดูนะคะ ในการแก้โจทย์ปัญหา 1 นักเรียนต้องอ่านโจทย์ให้เข้าใจนะคะ วิธีการแก้โจทย์ปัญหา 1 อ่านโจทย์ให้เข้าใจ 2 ต้องจับให้ได้ว่าโจทย์ถามอะไร โจทย์กำหนดอะไรมาบ้างนะคะ เมื่อโจทย์ถามอะไร โจทย์กำหนดอะไรมาบ้าง นักเรียนใช้วิธีใดในการหาคำตอบนะคะ เราจะต้องอ่านซ้ำนิดหนึ่ง อย่างตัวอย่างที่1นะคะ ในวันนี้นะคะเรามาพร้อมกันในการอ่านโจทย์นะคะ แผ่นไม้รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ด้านที่ยาวเท่ากันยาวด้านละ 45 เซนติเมตร และด้านที่เหลือยาว 60 เซนติเมตร ถ้าชาญชัยต้องการตกแต่งขอบไม้ด้วยเชือก ต้องใช้เชือกอย่างน้อยเท่าใด ทีนี้ในเมนหลักข้อนี้คือต้องการตกแต่งขอบไม้ด้วยเชือก ถูกต้องไหมคะ ข้อความนี้บอกได้เลยว่าเฮ้ยขอบไม้ด้วยเชือก แสดงว่ามันคือการหาความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วค่ะ โอเคนะคะ ดังนั้นในการหาความยาวรอบรูปก็คือนำด้านทั้ง3มาบวกกัน แต่ตอนนี้เขากำหนดมาแค่2ด้านคือ 45 กับ 60 ถูกต้องไหมคะ แต่เขาบอกว่าด้านยาวเท่ากันด้านละ 45 แสดงว่าด้านที่1กับด้านที่2 45 ถูกต้องไหมคะ แล้วอีก1ด้านที่เหลือก็คือ 60 เซนติเมตร ก็จะได้ว่าแผ่นไม้รูปนี้ต้องมีความยาวรอบรูปคือ 45 บวกกับ 45 แล้วก็บวกกับ 60 เท่ากับ 150 เซนติเมตร ชาญชัยค่ะ สรุปได้ว่าชาญชัยต้องตกแต่งขอบไม้ด้วยเชือกอย่างน้อย 150 เซนติเมตรนะคะต่อมาตัวอย่างที่2ค่ะ ที่ดินรูปสามเหลี่ยมมุมฉากยาวด้านละ 60 80 และ 100 เมตร ถ้าชาวสวนมีลวด 1,000 เมตร นะคะ ใช้ล้อมรั้วลวดหนามรอบที่ดิน 3 ชั้น จะเหลือเชือกกี่เมตร สิ่งที่โจทย์ถามว่าจะเหลือเชือกกี่เมตร เขากำหนดมาว่าที่ดินของชาวสวนคนนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีความยาวด้าน 60 เซน ขอโทษค่ะ 60 เมตร 80 เมตร และ 100 เมตร ดังนั้นด้านทั้ง 3 ยาวไม่เท่ากัน โอเคนะคะ ถ้าชาวสวนแล้วเขาบอกอีกว่าชาวสวนคนนี้มีลวดยาว 1,000 เมตร ชาวสวนคนนี้ยังล้อมรั้วลวดหนามกี่รอบ 3 ชั้นค่ะ เขาล้อมทั้งหมด 3 ชั้นเลย ดังนั้นนักเรียนจะต้องหาความยาวรอบรูปรอบรั้วรอบหนามลวดที่ 1 รอบที่ 1 นะคะ เขาจะใช้ไปทั้งหมด 240 เมตร นั่นก็คือเอา 60 บวก 80 แล้วก็บวก 100 ถ้าล้อมรั้วลวดหนาม 3 ชั้น ก็คือเอา 240 ไปคูณ 3 เท่ากับ 720 แต่ชาวสวนคนนี้มีลวดหนามทั้งหมด 1,000 เมตร ดังนั้นเขาจะเหลือเท่าไหร่ก็ 1,000 ไปลบออกกับ 720 ก็จะเท่ากับ 280 เมตร นั่นเอง พอดูตัวอย่าง 2 ตัวอย่างนี้นะคะ เราจะลองมาทำแบบฝึกหัด ซึ่งใบงานในวันนี้ที่ครูจะมอบหมายให้มีทั้งหมด 4 ข้อนะคะ ใน 4 ข้อนี้ครูจะไกด์ไลน์ให้นะคะ แล้วให้นักเรียนทำมาส่งครูในช่วงบ่ายนี้นะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย ใบงานที่ 3 นะคะ จะเป็นการแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวรอบรูปนะคะ 1 นักเรียนต้องวิเคราะห์โจทย์และตอบคำถามให้ถูกต้อง เรามาดูข้อที่ 1 ค่ะ ที่ดินรูปสามเหลี่ยมด้านแรกยาว 96 เมตร ด้านที่ 2 สั้นกว่าด้านแรก 14 เมตร และด้านที่ 3 ยาวกว่าด้านแรก 12 เมตร ที่ดินมีความยาวรอบรูปกี่เมตร เขาถามง่ายอยู่นะคะ แต่ด้านแรกสั้นกว่า ด้านที่ 2 สั้นกว่าด้านแรก 14 เมตร หมายความว่านักเรียนจะต้องหาความยาวด้านของด้านที่ 2 ก่อน ซึ่งด้านแรกเขากำหนดมาให้แล้วว่ายาว 96 เมตร ด้านที่ 2 สั้นกว่าด้านแรกก็แสดงว่าเอา 96 ไปทำไมคะ ลบออกกับ 14 96 ลบ 14ครูขอโทษค่ะ ครูต้องลบแนวตั้งนะคะ นักเรียนจะได้มองง่ายออก มองออกง่ายๆ 6ลบ4เหลือ2 9ลบ1เหลือ8ดังนั้นด้านที่2ยาวกี่เมตร นั่นก็คือ82เมตร ด้านที่3ยาวกว่าด้านแรก ด้านที่3ยาวกว่าด้านแรก ยาวกว่าด้านแรก12เมตร ก็คือ96บวก ยาวกว่าต้องบวกนะคะ บวกกับ12ก็จะเท่ากับ96บวก12 6บวก2เป็น8 9บวก1เป็น108เมตรนะคะที่ดินนี้มีความยาวรอบรูปเท่าไหร่นั่นก็คือนักเรียนจะต้องจับด้านทั้ง3มาบวกกันด้านที่1ก็คือ96บวกกับด้านที่2คือ82แล้วก็บวกกับด้านที่3คือ108ก็จะเท่ากับกี่เมตรนั่นเองโอเคนะคะต่อมาค่ะดูโจทย์ข้อที่2เมื่อวานนะคะโก้วิ่งรอบสนามรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า ยาวด้านละ 0.45 กิโลเมตรวันนี้โก้วิ่งรอบสนามรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าซึ่งมีความยาวด้าน 0.4 กิโลเมตร 1.02 กิโลเมตรและ 0.9 กิโลเมตรโก้วิ่งระยะทางรวมกี่กิโลเมตรโก้วิ่งรอบสนามรูปสามเหลี่ยมมีกี่รอบเมื่อวานกับวันนี้วิ่งรอบรูปสามเหลี่ยมไม่เหมือนกันนะคะเมื่อวานวิ่งรอบรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าวันนี้โก้วิ่งรอบรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า2วันเลยค่ะโก้วิ่งรวมกันกี่กิโลเมตรนี่คือโจทย์ครูตีความหมายของโจทย์ที่กำหนดให้มานะคะดังนั้นเราหาค่ะความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมของเมื่อวานเมื่อวานนี้โก้วิ่งรอบรูปสามเหลี่ยมด้านเท่ายาวด้านละ 0.45 กิโลเมตรก็จะเท่ากับ 0.45 บวก 0.45 แล้วก็บวกกับ 0.45 เท่ากับกี่กิโลเมตรแล้ววันนี้ค่ะวันนี้โก้วิ่งก็จะเท่ากับรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าซึ่งมีความยาวด้านคือ 0.64 บวกกับ 1.02 แล้วก็บวกกับ 0.95 นักเรียนหาคำตอบมานะคะเสร็จแล้วเขาหาให้หาว่าโก้วิ่ง ระยะทาง รวม นั่นก็คือเอาช่องที่ 1 กับช่องที่ 2 มาทำไมคะ มาบวกกันนั่นเอง โอเคนะคะ ก็จะเท่ากับโก้วิ่งระยะทางรวมกี่กิโลเมตรนั่นเอง ต่อมาข้อที่ 3 ค่ะ กระดาษรูปสามเหลี่ยมด้านแรกมีความยาว 0.48 ขอโทษนะคะ กระดาษรูปสามเหลี่ยมด้านแรกมีความยาว 48 มิลลิเมตร ด้านที่ 2 และด้านที่ 3 สั้นกว่าด้านแรก 17 มิลลิเมตร ด้านที่ 2 กับด้านที่ 3 สั้นกว่าด้านแรก 17 มิลลิเมตร แสดงว่ารูปสามเหลี่ยมนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ถูกต้องไหมคะ เพราะด้านที่ 2 กับด้านที่ 3 ต้องยาวเท่ากันนะคะ กระดาษนี้มีความยาวรอบรูปเท่าใด เราจะต้องหาด้านที่ 2 และด้านที่ 3 ที่สั้นกว่าด้านแรก ก็คือเอา 48 มิลไปลบออกกับ 17 มิล 8 ลบ 7 เหลือ 1 4 ลบ 1 เหลือ 3 ดังนั้นด้านที่เท่าไหร่นะคะ ด้านที่ 2 และด้านที่ 3 ก็คือเอา 48 ลบ 17 เหลือ 1 ด้านที่ 2 กับด้านที่ 3 ยาวกี่เซนนะคะ 31 มิลลิเมตร ถูกต้องไหมคะ เขาถามว่ากระดาษมีความยาวรอบรูปกี่เซนติเมตร ดูดีๆนะคะ หน่วยเป็นเซนติเมตรนะคะ เราก็ต้องเปลี่ยนด้วยนะ แต่ก่อนอื่นเราหาความยาวรอบรูปก่อนนะคะ 4 มิลลิเมตร 48 มิลลิเมตร ก็คือ 48 บวกกับ 31 แล้วก็บวกกับ 31 ก็จะเท่ากับ 48 บวกกับ 31 บวก 31 ได้ 62 8 บวก 2 เป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 6 บวก 4 เป็น 10 บวกอีก 1 เป็น 11 ได้ 110 มิลลิเมตร อ้าว ทีนี้จะตอบเลยไม่ได้นะคะ นักเรียนต้องเปลี่ยนความยาวรอบรูปนี้ให้เป็นเซนติเมตร 10 มิลลิเมตรค่ะ จำได้ไหมคะ เท่ากับ 1 เซนติเมตร ถ้า 110 มิลลิเมตร จะเท่ากับกี่เซนติเมตร ก็คือเอา 110 คูณ 1 หารด้วย 10 ค่ะ 110 คูณ 1 ได้ 110 ส่วน 10 ก็มีค่าเท่ากับ 11 เซนติเมตรนั่นเอง ครูเฉลยขนาดนี้แล้วนะคะ ข้อนี้ครูขออนุญาตลบนะ สำหรับคนที่ดูคลิปจบเท่านั้นนะ ถึงจะทำแบบฝึกหัดของคุณครูได้ ต่อมาข้อที่ 4 ค่ะ ไม้อัดรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วที่มีความยาวฐาน 14 นิ้ว ด้านประกอบมุมยอดยาวกว่าฐาน 5 นิ้ว แสดงว่า ด้านประกอบมุมยอดยาวกว่าฐาน 5 นิ้ว ไม้อัดนี้มีความยาวรอบรูปกี่ฟุต แสดงว่าปีต้องเปลี่ยนนิ้วเป็นฟุตแล้วแหละตอนนี้นะคะอันดับแรกค่ะ ความยาวฐานคือ 14 ด้านประกอบมุมยอดยาวกว่าฐาน 5 นิ้ว ด้านประกอบมุมยอดยาวกว่าฐาน 5 นิ้วก็คือเอา 14 ไปบวกกับ 5 ยาวกว่าต้องบวกนะคะ เป็น 19 นิ้ว โอเคนะคะ ครูจะไม่เปลี่ยนหน่วยใดๆ ครูจะรอเปลี่ยนทีเดียวนะคะ นั่นก็คือ หาความยาวรอบรูปของไม้อัดนี้ก่อนนะคะ ก็เอา 14 บวกกับ 19 แล้วก็บวกกับ 19 เพราะความด้านประกอบมุมยอดก็คือด้านที่มันเท่ากัน 2 ด้าน 19 บวก 19 เป็น 38 38 บวกกับ 14 นะคะ 8 บวก 4 เป็น 12 ทด 1 3 บวก 1 เป็น 4 บวกอีก 1 เป็น 52 52 นิ้ว ความยาวรอบรูปเท่ากับ 52 นิ้ว 12 นิ้ว เท่ากับ 1 ฟุต ถูกต้องไหมคะ แล้ว 52 นิ้ว จะเท่ากับกี่ฟุต ก็คือ 52 คูณ 1 ส่วน 12 ก็จะเท่ากับ 52 คูณ 1 ได้ 52 ส่วน 12 ตัวเนี้ย ใครจะสามารถหารเลยก็ได้ แต่ Kru Poo จะตัดนะคะ เอา 2 ตัด 2 6 12 2 2 4 เหลือ 1 2 อะไรได้ 12 2 6 ตัดได้อีกไหมเอ่ย ตัดได้อีกนะ เอา 2 ตัดอีก 2 3 6 2 1 2 2 3 6 13 หาร 3 3 3 9 ถูกต้องไหมคะ 3 4 12เดี๋ยวลบใหม่กัน เอา 13 เป็นตัวตั้งหารด้วย 3 3 3 9 3 4 12 ลบกันเหลือ 1 ชัก 0 ใส่จุด 3 3 9 ลบกันเหลือ 1 ข้อนี้นะคะ ทศนิยมซ้ำนะคะดังนั้นข้อนี้จะตอบ 4.3334 นิ้ว อ้าย ไม่ใช่ค่ะ ฟุตค่ะ ขอโทษ เอาใหม่นะ เดี๋ยวกูตั้งหารให้ดีๆก่อน 3 4 12 เหลือ 1 ชัก 0 ใส่จุดใส่จุด 3 3 9 ลบกันเหลือ 1 เห็นไหมคะ หารไม่ลงตัวนะคะ ถ้ามีใครแอบกดเครื่องคิดเลขที่ครูเคยบอกอ่ะ ข้อนี้จะเป็นทศนิยมซ้ำนะคะ ก็จะได้ว่าจะตอบให้อยู่ในรูปของ 4 ทศนิยม 3 2 ตำแหน่งนะคะ 4.2 ตำแหน่ง แสดงว่าดูตำแหน่งที่ 3 ถูกไหม เป็นเลข 3 ตัดทิ้งก็คือ 4.33 ฟุตนั่นเอง โอเค ข้อนี้นะคะ ไม้อัดนี้จะยาว มีความยาวรอบรูป 4.33 ฟุต โอเคนะคะทำไมถึงตอบ 4.33 เพราะค่าประมาณค่ะ เลข 3 ตัดทิ้งนะคะ ตำแหน่งที่ 3 ตัดทิ้ง ข้อนี้นะคะ ครูพาทำได้นะคะ เราจะลบออกนะคะ ใครดูจบเท่านั้นนะ ถึงจะได้ทำใบงานของครู ถ้าไม่จบนักเรียนก็จะไม่เข้าใจ เดี๋ยวครูจะรอตรวจแบบฝึกหัดนักเรียนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ